สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับก็วันนี้มาตามสัญญานะครับ รีวิว unbox นะครับเจ้ารอกชิมาโน่นะครับแวนฟอร์ดนะครับกระแสแรงที่สุดตอนนี้นะครับกับราคาโปรโมชั่นที่ทางร้านหทัยจัดให้นะครับเพื่อลูกค้าร้านหทัยโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาตอบข้อสงสัยนะครับเพราะว่า ถามกันมาแยะมากพี่ 2,000 กับ 2,500 เนี่ยมันต่างกันเยอะไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมาเทียบให้ดูเลยนะครับนะแล้วก็บอกประเภทการใช้งานด้วยว่าเราควรจะเล่นตัวนี้กับงานแบบไหนนะครับขนาดนี้กับงานอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกัน นะวันนี้ ก็แกะเจ้ารอกออกมาแล้วนะครับนี่ครับ Shimano VanFord นะครับสีดำแดงนะครับ น้ำหนักโคตรเบาอ่ะผมบอกได้เลยครับว่าใครที่จะไปถอยพวกตัวแพงนะครับพวกตัวหมื่น 12,000 15,000นะครับลองหันมองตัวนี้นะครับหรือว่าใครที่มี Stradic อยู่แล้วอยากจะอัปเกรด นะครับอยากจะอัปเกรดนะครับก็จัดเจ้า VanFord ตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวที่อยู่ในมือผมนี่เป็นเบอร์ยอดฮิตนะครับของขาดไปนานมาก นะครับกับเจ้า C 2000 นะครับ C 2000 ข้อสำคัญน่ะมันเป็นรอบ HG ด้วยครับ คือ ผมไม่ได้เอารอบแบบรอบที่มันขายไม่ออกหรือว่ามันเป็นรอบที่คนเขาไม่เล่นกันมาลดราคานะครับผมจัดให้รอบที่คนเขาหากันหาไม่ได้นะครับแล้วก็ลดราคาให้ฉะนั้นแฟนคลับร้านหทัยนะครับใครที่ยังไม่กด Subscribe กดกระดิ่งหรือกดติดตามนะครับรีบกดไว้เลยนะครับไม่งั้นคุณจะพลาดนะครับ นี่ก็คือ ถ้าพลาดรอบนี้ก็ต้องหลังปีใหม่ยาวๆนะครับหลังปีใหม่ยาวๆนะครับอ้าวมา เดี๋ยวเรามาคุยกันนิดนึงว่าเจ้าตัวนี้สเปคเป็นยังไงนะครับกับเจ้า Shimano VanFord C 2000 นะครับ HG นะครับมาพร้อมลูกปืนสแตนเลส 7+1 ตลับ นะครับ 7+1 ตลับนะครับน้ำหนักตัวรอก โคตรเบาครับผมบอกได้เลยครับ150กรัมนะครับซึ่งทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมาก นะครับกินขาด Stradic เลยนะครับเพราะว่าราคาที่ผมจะแจ้งเนี่ยมันจะแพงกว่า Stradic แค่นิดเดียวฉะนั้นถ้าตัดสินใจนะครับผมแนะนำว่าให้ข้ามมาเล่นตัวนี้เลยนะครับเพิ่มไม่เยอะครับผมบอกได้เลยว่าเพิ่มไม่เยอะ นะราคาเนี้ยพี่ซื้อไปขายต่อเล่นสัก ปี2ปีขายต่อก็ไม่เจ็บตัวมากครับ แต่จะบอกว่าขายมือสองไม่เจ็บตัวเป็นไปไม่ได้นะครับ หรือว่า ถ้าไม่ใช้เก็บไว้เนี่ยรับรองพี่ขายก็ได้ราคาแน่นอนครับ นะ ก็ตัวนี้นะครับน้ำหนัก150กรัมนะครับซึ่งถือว่าเบามากสามารถเทียบเท่าตัวแบบเป็นหมื่นได้เลยนะครับ พลังเบรกอยู่ที่3กิโลนะสำหรับเบอร์ C 2000 นะครับแล้วก็ gear ratio อยู่ที่รอบ6นะครับตัวเนี้ยทำไมผมถึงต้องเอารอบ HG มานะครับมาจัดโปรให้เพราะว่ามันเป็นรอบที่คนใช้เยอะมาก รอก spin ที่เป็นรอบ HG ส่วนมากจะราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับส่วนมากก็จะอยู่ประมาณ 8,000 9,000 หรือว่าถ้าเป็นรอกแบบเกรดแบบ ไม่แพงมากเนี่ยก็จะหายากหน่อยส่วนมากจะเป็นรอบธรรมดา นะอย่างตัวเนี้ยถ้าผมไม่ได้จองรอบ HG ไว้นะครับก็ไม่มีทางได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นรอบแบบรอบปกติ แล้วก็มีคำถามนิดนึงทำไมพี่ไม่เอาเบอร์พันมาขายอะครับ คือเบอร์พันกับเบอร์ 2,000 เนี่ยตัวมันแทบจะเท่ากันเลยครับมันต่างกันที่ spool นะครับฉะนั้นผมมองว่าการใช้งานที่คุ้มค่าหรือครอบคลุมกว่านะครับเพราะว่าราคามันเท่ากันอยู่แล้วล่ะเบอร์พันกับเบอร์ 2,000 ผมเลยเอาเบอร์ 2,000 มาเป็นตัว C 2000 นะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถจุสาย PE 1 PE 1.5 ได้ นะครับก็เอาไว้เล่นงานช่อนงานกระพงบุฟเฟ่ แต่ถ้าใครอยากจะใส่พวก 0.8 อะไรพวกนี้เราก็ใส่ได้นะครับแค่เราลองเอ็นเก่าๆข้างในไว้หรือว่าเอา lead เก่าๆของเรามาลองข้างในแล้วก็ใส่ทับเข้าไป100 เมตรก็สวยๆเลยครับฉะนั้นผมแนะนำเบอร์ 2,000 ละกันเพราะว่ามันเป็นรอบ HG ด้วยนะครับปั่นกบยางปั่นกบกระโดดอย่างเงี้ยสบายเลยครับแล้วก็เคาะปลั๊กใต้น้ำหรือบางคนจะไปปั่นกระดี่นะครับยกกระดี่ นะปั่น spool นะครับใช้ได้ครับงานค่อนข้างที่จะครอบคลุมหนอนยางตีปลั๊กนะ จบในตัวเดียวก็คือถ้าเป็นมือกระพงนะครับถ้าเป็นสายกระพงใส่กับคัน weight สัก 4-10 นะ6-12 อย่างนี้นะครับหรือว่า8-17 ไม่เกินเนี้ยผมแนะนำให้พี่ซื้อเบอร์ 2,000 นะครับมันตอบโจทย์แล้วมันสวยครับมันเข้ากันนะมันจะกำลังดีมันไม่ดูรอกใหญ่เทอะทะจนเกินไป นะ สเปคผมก็บอกไปแล้วเนาะ ตัวนี้ จุสายนะครับ PE ขนาด 0.25 มิลลิเมตรเนี่ยได้120 เมตรฉะนั้นถ้าผมตีเป็นสาย PE ก็คือ PE 2อ่ะมันได้100 เมตรอ่ะกำลังดี แต่ว่าลูกค้าส่วนมากก็จะใส่กันอยู่ PE 1 กับ 1.5 นะครับเพราะว่าคนที่เล่นสไตล์เนี้ยเขาเล่นเหยื่อเล็ก เราต้องรู้ก่อนว่าไอ้รอกแบบเนี้ยเขาซื้อมาเล่นเหยื่องานอะไร แบบไหนใช้งานยังไง นะผมก็แนะนำว่าให้ใช้สัก P1 นะ1กับ 1.5 นะครับจะสวยมากสำหรับชุดนี้นะครับเพราะว่าเราคงไม่ได้ไปใส่คันเวท10 20 หรือว่าคันเวท12 25 อยู่แล้วนะครับก็ใส่กันอยู่แค่42กับ87โดยประมาณอ้าวพี่แล้วมันต่างกับเบอร์ 2,500 ยังไงครับนี่ผมเทียบให้ดูขนาดตัวเลยครับอันนี้คือเบอร์ 2,500 นะครับ ต่างกันพอสมควรครับถ้าเกิดว่าคนที่ชอบอารมณ์แบบตัวเดียวจบเที่ยวทั่วไทยนะครับตกแม่น้ำก็ได้ตกบ่อแบบบุฟเฟ่ใหญ่ๆตีบิ๊กบง big bait ได้ก็ให้จัดเบอร์ 2,500 นะครับ นี่ แล้วก็ เนียนมากครับไม่แกว่งเลยครับ นะเบอร์ 2,500 ก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับเหมาะสำหรับคนที่ใส่คันสัก10 20 12 25 15 30 นะครับก็แนะนำว่าใส่ได้นะครับกับเบอร์ 2,500 HG เดี๋ยวผมอ่านสเปคคร่าวๆให้ฟังก่อน เดี๋ยวอ่านสเปคคร่าวๆให้ฟังนะครับครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับพอดีตะกี้ลูกค้าเข้าก็สำหรับเจ้าเบอร์ 2,500 นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านสเปคคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับนี่เบอร์ 2,500 ก็ สายครอบคลุมแล้วกันนะสำหรับคนที่เป็นชุดแรกเอางี้เป็นชุดแรกก็ซื้อ 2,500 ก็ได้นะครับเป็นชุดแรกเพราะมันจะครอบคลุมกว่า นะครับ อ่ะว่าต่อกันต่อนะครับตะกี้ลูกค้าเข้านะนี่ครับหมุนลื่นมากครับตัวนี้แล้วก็น้ำหนัก180กรัมนะครับน้ำหนักแค่180กรัมนะครับโอ้โห พลังเบรกนี่ พลังเบรก9กิโลครับนี่หมุนไม่อยากจะไปเลยครับ คือ เดี๋ยวนี้รอก spin เนี่ยพลังเบรกเขาเยอะมากนะครับเยอะกว่ารอก bait แล้วนะเดี๋ยวนี้ครับรอก bait จะอยู่ที่สัก6กิโล7กิโลนะครับเดี๋ยวนี้ spin นี่เขากดกัน9โลแล้วนะครับก็ตัวนี้สำหรับเกมใหญ่หน่อยนะครับสำหรับคนล่าพวกไอโดพวก กดคังนะครับพวกเก๋าพวกกระพงใหญ่ก็แนะนำให้ซื้อเบอร์ 2,500 นะครับ เอาสายนะครับจุสาย PE 0.25 หรือตีง่ายๆก็ประมาณ PE 2 แล้วกันนะครับได้160เมตรฉะนั้นเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับ นี่หมุนลื่นๆหมุนเนียนๆนะครับน้ำหนักเบา นะ อ่ะมาคราวนี้เรามาพูดกัน 2,000 กับ 2,500 นะครับถ้า 2,000 เนี่ยผมแนะนำสำหรับมือกระพงบ่อแล้วกันนะครับพวกกระพงบ่องานบุฟเฟ่งานเก็บตกนะครับเดินตีหนอนนะครับตีกบยางกบกระโดดบ้างนะครับนะปั่นกระดีจิ๋ว micro spoon นะครับตกอจิตกหมึกนะครบเลยจบที่เบอร์ 2,000 นะครับจัดเบอร์ 2,000 ไปเลยนะครับ แต่ถ้าใครที่แบบว่างานลุยๆงานโหดๆต้องการเบรกแน่นๆนะครับนะเข้าไปไล่โดนะครับเอาไปตกพวกงานปลาตันนะครับจัดเบอร์ 2,500 นะครับ เบรก9กิโล เหลือๆนะครับ อ้าวมาคราวนี้ถึงราคาแล้วนะครับราคาโปรนะครับปกติเนี่ยมันอยู่ประมาณ 6,400 นะครับสำหรับเบอร์ 2,000 ผมคิดไป 5,990 บาทนะครับ ผมให้แค่5ตัวนะครับให้แค่5ตัวนะครับเพราะตัวนี้เป็นโปรพิเศษ 5,990 บาทส่วนเบอร์ 2,500 นะครับปกติก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 6,500 6,600 นะครับคิดไป 6,190 บาทนะครับ 6,190 บาท บวกค่าส่ง EMS ทั่วประเทศไทย50 บาทเท่านั้นนะครับ คุณก็จะได้รอกแบบตัวเทพเลยแหละผมบอกได้เลยว่าราคาเนี้ย ถูกกว่าต้นทุนผมอีกนะครับแต่ผมจัดให้แค่อย่างละ5ตัวนะครับยอมเจ็บนะครับว่าให้เป็นโปรสำหรับลูกค้าร้านหทัยนะทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage นะครับหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับนะเดี๋ยวให้น้องแอดมินเขาคอยตอบให้สวยมากครับใครที่คิดว่าจะซื้อสตาร์ดิกนะครับสตาร์ดิกก็อยู่ประมาณ 5,700 5,800 นะครับก็กั้นใจนิดนึงซื้อตัวนี้นะครับรับรอง หล่อกว่าเยอะครับขายต่อราคาไม่ตกแน่นอนครับ VanFord นะโอเคงั้นผมต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว EP หน้านะครับใครที่เป็นสาย สวายแข่งนะครับสายสวายแข่งนะครับเดี๋ยวผมจะจัดเบอร์ 3,000 กับเบอร์ 4,000 ให้นะครับสำหรับสายสวายแข่งก็เดี๋ยวเรามาว่ากันนะโอเคงั้นผมฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ